สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงการบินเนื่องในโอกาสครบ 88 ปีกองทัพอากาศ
วันนี้เวลา 8:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 กองทัพอากาศเขตดอนเมืองทอดพระเนตรการแสดงบินเนื่องในโอกาสครบ 88 ปีกองทัพอากาศเป็นกิจกรรมหนึ่งของการจัดงานครบ 88 ปีซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 มีนาคมนี้ กระทรวงกลาโหมได้ยกฐานะกรมทหารอากาศขึ้นเป็นกองทัพอากาศตั้งแต่ปี 2480 และได้แสดงบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติการพัฒนากำลังทางอากาศให้ก้าวหน้าตลอดมา งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติแสดงถึงความภาคภูมิใจในเกียรติภูมิและขีดความสามารถของกองทัพอากาศในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงการสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งแผนการพัฒนากองทัพอากาศในอนาคต ความพร้อมของกองทัพอากาศในการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการบินและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอันจะนำไปสู่การเป็นศูนย์กลางทางการบินในภูมิภาคตามนโยบายรัฐบาลตลอดจนส่งเสริมและกระชับความร่วมมือภายในประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงการบินชุดที่ 1 ประกอบด้วยการแสดงการบินจากกองทัพอากาศไทย Formation Display with National Color Smoke ด้วยเครื่องบินโจมตีและธุรการแบบที่ 2 AU-23 เครื่องบินขับไล่และฝึกแบบที่ 2 T-50TH และเครื่องบินขับไล่แบบที่ 19 F-16 MLU รวมถึงการแสดงการบินกริปเพนเดโมของนาวาอากาศตรีชาติกล้านกเอี้ยงทอง การแสดงการบิน August First จากฝูงบินผลัดแผลง August First กองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน ฝูงบินนี้ก่อตั้งปี 2505 ตั้งชื่อตามวันสถาปนากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน คือวันที่ 1 สิงหาคม 2470 ทำการแสดงโดยใช้เครื่องบินรบที่จีนผลิตขึ้นเอง แสดงขีดความสามารถและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบิน และเทคโนโลยีการทหารของจีนปัจจุบันใช้เครื่องบิน J-10 ในการแสดงในงานสำคัญสำคัญมาแล้ว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เคยทำการแสดงในไทยเมื่อปี 2558 การบินในครั้งนี้ใช้รูปแบบการบิน โดยใช้ควันสีแดงขาวน้ำเงินและเหลือง ซึ่งเป็นสีของธงชาติทั้งสองประเทศ แสดงออกถึงมิตรภาพ ความร่วมมือและความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ เป็นปีครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน
Your hand for the pilot's wonderful show. It's like the 1 minute from joining the short circuit.
การแสดงการบินสมรรถนะเครื่องบิน F-35A Demo จากกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา โดยนาวาอากาศตรีหญิงเมลานีคลุสเนอร์ นามเรียกขานมัก ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม สาธิต F-35A Lightning II กองบินขับไล่ที่ 388 ณ ฐานทัพอากาศฮิล มลรัฐยูทาห์เป็นผู้นำทีมที่อุทิศตนเพื่อแสดงความสามารถทางทหารอากาศชั้นสูงของ F-35A ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนอเนกประสงค์ยุคที่ 5 ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมักมีชั่วโมงบินสะสมกว่า 1,100 ชั่วโมง ในเครื่องบินหลายแบบได้แก่ T-6 T-38C F-16C F-35B และ F-35A รวมถึงเป็นนักบินหญิงคนแรกของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาที่ได้ทำการบิน F-35B ขึ้นลงทางดิ่ง
Appreciate your attendance and your support.
ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการณอาคารท่าอากาศยานทหาร 2 เช่น นิทรรศการภารกิจเครื่องบินกริพเพนบินลงถนน กองทัพอากาศได้ทดสอบการบินขึ้นลงบนถนนหลวงครั้งแรกของเครื่องบินขับไล่โจมตีกริพเพนที่ถนนหลวงหมายเลข 4287 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินขับไล่โจมตีให้มีความอ่อนตัวในการวางกำลังและปฏิบัติภารกิจได้จากทุกสนามบินและพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทั่วประเทศเพื่อทดสอบขีดความสามารถและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจโดยไม่ใช้สนามบินให้เป็นไปด้วยความปลอดภัย เพิ่มขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์การวางกำลังระดมสรรพกำลังสำหรับภารกิจด้านความมั่นคงของชาติผลการทดสอบครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ที่สามารถขึ้นลงบนถนนได้หากเกิดเหตุสนามบินถูกทำลายซึ่งเครื่องบินกริพเพนใช้ระยะทางวิ่งสั้นมากประมาณ 700-800 เมตร นิทรรศการเครื่องบินฝึกจำลองกริพเพน EF Simulator เป็นเครื่องบินฝึกจำลองของกริพเพน EF เครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนรุ่นล่าสุดสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆในการบินให้นักบินได้ฝึกฝนการบินเพื่อความปลอดภัยก่อนการขึ้นบินจริง ในการนี้มีพระราชปฏิสันถานกับนักบินในฝูงบินจากสาธารณรัฐประชาชนจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกาและไทย มีการจัดแสดงนิทรรศการพระมหากษัตริย์นักบินถ่ายทอดพระราชประวัติด้านการบินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับตั้งแต่ปี 2519 จากนั้นทรงพระดำเนินไปด้านหน้าอาคารท่าอากาศยานทหาร 2 ทอดพระเนตรเครื่องบินขับไล่ไอพ่นแบบ F5E และเครื่องบิน T50 อากาศยานไอพ่นความเร็วเหนือเสียงและเป็นอากาศยานโจมตีเบาซึ่งกองบิน 6 อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นำมาจัดแสดงในงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงทำการบินกับอากาศยานกองทัพอากาศได้เกือบทุกประเภท ทั้งอากาศยานปีกหมุนอากาศยานปีกตรึงแบบใบพัดและเครื่องยนต์ไอพ่นทรงเป็นนักบินขับไล่ที่มีชั่วโมงบินต่อเนื่องมากกว่า 2,800 ชั่วโมงบินซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยากยิ่งสำหรับนักบินขับไล่ทั่วโลกที่จะทำได้ ทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์ผ่านการทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินพระราชทานการฝึกสอนทั้งวิชาการภาคพื้นและการฝึกบินแก่นักบินขับไล่ของกองทัพอากาศ
เรามีทั้งหมด 14 เครื่องคุณผู้ชมครับ
ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงการบินชุดที่ 2 คือการแสดงการบินสุริยกิรันจากกองทัพอากาศอินเดียโดยฝูงบินผลัดแผลงสุริยกิรันตั้งขึ้นปี 2539 มีความหมายว่าแสงอาทิตย์สื่อถึงแสงสว่างและความปรารถนาดี ทำการแสดงโดยใช้เครื่องบินแบบฮอกมัก 132 ที่ผลิตในอินเดียเป็นฝูงบินผลัดแผลงฝูงเดียวในทวีปเอเชียที่ใช้อากาศยาน 9 ลำในการแสดง แสดงถึงมาตรฐานการปฏิบัติระดับสูงและวัฒนธรรมของกองทัพอากาศอินเดียและเป็นทูตเจริญความสัมพันธ์ทางอากาศของประเทศอินเดียด้วย ทุกการแสดงการบินจากนักบินของกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศจากมิตรประเทศในวันนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกันแต่ยังสะท้อนถึงสมรรถภาพของกองทัพอากาศและสมรรถนะของนักบินที่ต้องมีวินัยขั้นสูงในการฝึกฝนทักษะการบินจนเกิดความชำนาญพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในทุกภารกิจ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พันเอกหญิง รองศาสตราจารย์นันทพรวีรวัฒน์ที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวัง นำนางชเวงเดมาครูจากโรงเรียนประถมศึกษาลาริง เขตเกเต็มคาซาปัง ราชอาณาจักรภูฏาน และนายโวเนริส บาโลลอย เบอร์บา ผู้เชี่ยวชาญด้านโครงการ การศึกษาจากสำนักงานส่งเสริมอนามัยโรงเรียน กรมการศึกษา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ผู้ได้รับทุนพระราชทานหลักสูตร วิทยาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาอนามัยโรงเรียน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ในโอกาสนี้คณบดีและรองคณบดีฝ่ายการศึกษา พร้อมด้วยประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาอนามัยโรงเรียน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติสิรินที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวังนำคณะบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่เข้ารับการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเกียรติบัตรในโอกาสนี้ผู้จัดการฝึกอบรมรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารี เพื่อสถาบันการศึกษาในเครือจิตรลดา เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2568 มีวาระสำคัญอาทิ รายงานผลของการพระราชทานทุนการศึกษาสำหรับผู้มีคุณสมบัติการเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มูลนิธิสยามบรมราชกุมารีตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2555 โดยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพทางการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาให้มีคุณธรรม ประกอบสัมมาอาชีวะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ ร่วมมือกับส่วนราชการและองค์กรการกุศล หรือดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ ต่อจากนั้นเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ 37 มีระเบียบวาระอาทิ การพิจารณาอนุมัติหลักสูตรปรับปรุงระดับปริญญาตรี 2 หลักสูตร จะเริ่มใช้ในปีการศึกษา 2568 คือหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเทคโนโลยีไฟฟ้า คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีดิจิทัล การพิจารณาอนุมัติประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประจำปีการศึกษา 2567 รายงานการได้รับรางวัลในเวทีระดับชาติ นานาชาติ ของอาจารย์และนักศึกษาของสถาบัน อาทิ ได้รับประกาศนียบัตรรางวัลผลงานคุณภาพ รางวัลการวิจัยแห่งชาติ รางวัลการประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2568 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รางวัลเหรียญทองและเหรียญเงิน จากการประกวดผลงานนวัตกรรม iNew Gen Award 2025 ระดับอุดมศึกษา ในงานวันนักประดิษฐ์ของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ ผลงานเครื่องดื่มคอมบูชา จากน้ำใบว่านกาบหอย และผลงานโยเกิร์ตพร้อมดื่มจากข้าว
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วันนี้เวลา 14:57 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงเปิดอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เมื่อปี 2560 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนษาครบ 5 รอบวันที่ 4 กรกฎาคม 2560 เพื่อจัดสร้างอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เริ่มก่อสร้างปี 2562 บนพื้นที่ประมาณ 7 ไร่ เป็นอาคาร 10 ชั้น มีที่จอดรถใต้ดินและพื้นที่ใช้สอยรวม 79,300 ตารางเมตร ใช้เป็นอาคารเรียนและปฏิบัติการรวมของนักศึกษาและบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นที่ตั้งสำนักงานบริหารด้านการศึกษา สำนักงานส่วนการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม แบ่งพื้นที่ใช้สอยให้กับหน่วยงานของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ซึ่งสนับสนุนด้านการศึกษา วิชาการ วิจัย และนวัตกรรมให้กับส่วนงานต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และห้องสมุดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีคณะที่จัดตั้งขึ้นใหม่ตามพระปณิธานได้แก่คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมการเกษตร คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ ได้รับพระกรุณาธิคุณทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ก่อสร้างแล้วเสร็จปลายปี 2567 จากนั้นทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการชีวสารสนเทศเพื่อการวิเคราะห์จีโนม มีเป้าหมายส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนไทยตามแนวทางการแพทย์แม่นยำผ่านการประยุกต์ใช้ทักษะด้านชีวโมเลกุลและชีวสารสนเทศศึกษา วิจัยด้านจีโนมิกส์ ทรานสคริปโตม เมตาจีโนม และเภสัชพันธุศาสตร์ เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจกลไกที่เกี่ยวข้องกับการเกิดและดำเนินโรค โดยเฉพาะโรคมะเร็งและกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และผลงานวิจัยไบโอมาร์เกอร์จาก gut microbiome การตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะเริ่มแรกจากการเก็บตัวอย่างอุจจาระและถอดรหัสพันธุกรรมแบคทีเรียเพื่อตรวจหาเชื้อที่จำเพาะต่อกลุ่มผู้ป่วย การศึกษานี้เชื่อให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างไมโครไบโอมในลำไส้กับการพัฒนาอะดีโนมาในลำไส้ใหญ่ ซึ่งอาจช่วยให้เข้าใจกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ทอดพระเนตรผลงานวิจัยและนวัตกรรมดีเด่นรางวัลนานาชาติของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อาทิแอปพลิเคชันการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยใช้การค้นหาโครงสร้างประสาทเทียมสำหรับการแก้ปัญหาการแพทย์ทางไกลที่มีทรัพยากรจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินพื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพลและเรือฉุกเฉินต้นแบบในการส่งต่อผู้ป่วยพื้นที่ธุรกันดารพร้อมระบบการแพทย์ทางไกลจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการมากขึ้นบุคลากรมีความปลอดภัย ผลงานการวิจัยพัฒนาเครื่องมือตัดผังผืดใต้ลิ้นสำหรับทารกมีขนาดเล็กรักษาได้แม่นยำและปลอดภัยนิทรรศการของคณะวิทยาศาสตร์โครงการจัดตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์กับโครงการจัดตั้งคณะอุตสาหกรรมการเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการและการเรียนการสอนของนักศึกษากายวิภาคเช่นระบบกล้ามเนื้อกระดูกและอวัยวะต่างๆในร่างกายในรูปแบบเสมือนจริง3มิติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนและการวิจัย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนองพระปณิธานและขับเคลื่อนการดำเนินงานในการเป็นสถาบันการศึกษาวิจัยและสถาบันทางการแพทย์ที่มุ่งพัฒนาสุขภาวะและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนมุ่งแก้ไขปัญหาสุขภาพต่างๆมุ่งสร้างความเป็นเลิศด้านการวิจัยและนวัตกรรมเชิงสุขภาพเพื่อความยั่งยืน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์มอบถุงของขวัญพระราชทานแก่ผู้ป่วยและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเป็นโรงพยาบาลชุมชนดูแลประชาชนครอบคลุม 5 อำเภอได้แก่เวียงสะบ้านนาสารบ้านนาเดิมพระแสงและชัยบุรี ด้านอายุรกรรมศัลยกรรมสูตินรีเวชกรรมกุมารเวชกรรมศัลยกรรมกระดูกรังสีวิทยาเวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาระบบทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองระบบการขอคำปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมระบบประสาทของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีมีแพทย์และทีมสหวิชาชีพดูแลผู้ป่วยให้รักษาทันเวลาลดความพิการ มีศูนย์ไตเทียมดูแลผู้ป่วยโรคไตครบวงจรศูนย์ศัลยกรรมครบวงจรและการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ ปัจจุบันได้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชรใช้เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกประชาชนที่เข้ารับบริการลดความแออัดและลดการรอคอยและยังร่วมกับภาคีเครือข่ายแก้ปัญหาสุขภาพในชุมชนจัดคลินิกดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงลดความรุนแรงและภาวะแทรกซ้อนของโรคและคลินิกผู้สูงอายุเป็นต้น ที่วัดคลองฉนวนตำบลคลองฉนวนองคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการและการแสดงประเพณีวัฒนธรรมวาทศิลป์เพลงบอกของเทศบาลตำบลทุ่งหลวงผลงานผู้สูงอายุอำเภอเวียงสะ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเป็นวันที่2พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ช่วงเช้าบรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่เสริมหนุนองค์ความรู้วิชาการร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นภายใต้กรอบยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี และร่วมถอดบทเรียนการดำเนินงานรวมทั้งระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรเพื่อให้เกิดความร่วมมือพัฒนาและขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัยมืออาชีพ ช่วงบ่ายได้เยี่ยมชมโครงการพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ชุมชนณอุทยานการเรียนรู้นครราชสีมา TK Square โคราชที่มหาวิทยาลัยดำเนินการร่วมกับเทศบาลนครและชุมชนในพื้นที่ มีนิทรรศการแสดงผลงานการพัฒนาท้องถิ่นด้านต่างๆอาทิด้านเศรษฐกิจยกระดับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปรางนครอำเภอคง ด้านการศึกษายกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กด้วยแนวคิดเชิงคำนวณโรงเรียนบ้านเด่นหัวบึงวิทยา ด้านสังคมยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนสร้างสรรค์ภูมิสีเขียวสนามเด็กเล่นพอเพียงและจัดการขยะที่ยั่งยืนโรงเรียนบ้านท่าช้าง ด้านสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมขยะชุมชนและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ดินเค็มจังหวัดนครราชสีมาด้วยศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นต้น องคมนตรีเปิดโครงการสัมมนาผู้นำเชิงปฏิบัติการและปิดโครงการประกวดคลิปวิดีโอราชประชาซุปตาหน้าใหม่ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาผู้นำเชิงปฏิบัติการและเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร หลักสูตรจิตตปัญญาศึกษา GTO รุ่นที่ 121 ที่สถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ GTO Academy จังหวัดนนทบุรี มีผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์คณะครูและประชาชนเข้าอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านจิตใจให้บุคลากรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และผู้เข้าร่วมโครงการได้เห็นคุณค่าในตนเองคิดดีมีเป้าหมายในชีวิตเป็นผู้ให้อย่างไร้เงื่อนไขทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติ มีผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ผ่านการอบรมไปแล้ว4รุ่นและครู6รุ่น จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการประกวดคลิปวิดีโอ The RPK Influence Up ราชประชาซุปตาหน้าใหม่ณโรงแรม Royal River ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะให้แก่เยาวชนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ผ่านการคัดเลือก 14 ทีมรวม 56 คนให้มีความรู้เรื่องการผลิตสื่อดิจิทัลคลิปวิดีโอสั้นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตอาทิการสร้างคอนเทนต์การเปิดโลกอินฟลูเอนเซอร์บุคคลที่มีชื่อเสียงในสื่อออนไลน์การรู้เท่าทันก่อนผลิตสื่อการฝึกทำคลิปสร้างคอนเทนต์แนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ภายในโรงเรียนและสินค้าอื่นๆเพื่อสร้างรายได้นำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดผลงานให้ดียิ่งขึ้น คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริตรวจเยี่ยมการดำเนินงานพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นประธานเปิดป้ายอาคารแสดงผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เรือนจำชั่วคราวดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ได้รับงบประมาณจากกองทุนกำลังใจในพระดำริ เป็นอาคารอเนกประสงค์เพื่อเป็นที่จำหน่ายและแสดงผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องราชทัณฑ์เช่นภาพวาดผ้าปักลายกระเป๋าและชุดโต๊ะเก้าอี้ภายใต้แบรนด์หับเผยบายกลางเชียงรายผู้ต้องราชทัณฑ์จะได้รับเงินจากผลกำไร70%ของผลิตภัณฑ์ ในปี 2553 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้นำโครงการกำลังใจในพระดำริเข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องราชทัณฑ์รวมทั้งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กองทุนยังร่วมกับกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมเรียนรู้ต่างๆที่ผ่านมามีผู้ผ่านการอบรมและฝึกอาชีพในโครงการกำลังใจในพระดำริรวม 1,054 คนปัจจุบันอบรมเป็นรุ่นที่ 17 จาก 11 เรือนจำในพื้นที่ภาคเหนือ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้รับฟังการดำเนินงานด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ใกล้พ้นโทษเช่นการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากองุ่นและการแปรรูปสมุนไพร จากนั้นไปเยี่ยมและให้กำลังใจคนต้นแบบที่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งและเชิญถุงพระราชทานไปมอบให้ด้วยปัจจุบันทำการเกษตรและรับเหมาก่อสร้างดูแลตัวเองและครอบครัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่คิดกระทำผิดซ้ำอีก โครงการ To be Number One จัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคใต้ โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคใต้ประจำปี 2568 ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายธนูขวัญเดชรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเพื่อแสดงผลสำเร็จของการดำเนินโครงการตามแนวพระดำริได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานเกณฑ์การพิจารณาคือนโยบายแผนงานการบูรณาการงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชนกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยงภายใต้จังหวัดที่เข้มแข็งชัดเจนและการดูแลช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดภายใต้โครงการใครติดยายกมือขึ้น เข้าร่วมนำเสนอผลงานครบทั้ง 14 จังหวัด มีอำเภอและชมรมทั้งระดับต้นแบบและระดับดีเด่นในชุมชน ภูมิภาค สถานศึกษา สถานประกอบการ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เรือนจำ ทัณฑสถาน และในสำนักงานคุมประพฤติ ร่วมนำเสนอผลงาน 355 แห่ง จังหวัดที่เป็นต้นแบบมีผลงานก้าวหน้าทั้งด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดได้แก่ภูเก็ต พังงา สุราษฎร์ธานี และนราธิวาส จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ